อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปนะคะว่าวันนี้ค่ะเรามีเซียนพระตัวน้อยผู้ที่ชื่นชอบการดูพระเป็นชีวิตจิตใจ แล้วก็ยังเป็นขวัญใจของใครหลาย ๆ คนในโซเชียลด้วยนะคะ เดี๋ยวไปพบกับความน่ารักแล้วก็ความฉลาดของน้องวินเนอร์กันเลยดีกว่านะคะ ขอต้อนรับเด็กชายยศกวินสุวรรณวานีและคุณแม่อันสวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดี
ะ
ครับ สวัสดีครับนี
ครับ
โอ้โห เสี่ยงแจ้วแจ้วแต่เช้าเลยสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะน้องวินเนอร์ ตื่นเต้นไหมคะ
ตื่นเต้นครับ
ตื่นเต้นนะคะ
โอ้ยยังตื่นเต้นอีกเหรอเห็นว่าออกตั้งหลายรายการแล้ว
เอ อ นั่นน่ะสิคะ
รู้ตัวเปล่าว่าตอนนี้มีคนแบบว่ามีแฟนคลับตามเยอะแยะมากมายเลย
นี่
ดูครับ
เป็นไงบ้าง
อ่า
พอมีรู้สึกว่ามีคนติดตามเรา ชื่นชมเราแบบนี้
ชอบไหมครับ
อืม ชอบครับ
เออ
<laughs> อาจจะยังเช้าอยู่นิดนึงนะ
<laughs> เช้าอยู่ ตื่นหรือยังครับ
ตื่น
ตื่นแล้วนะคะ แล้วฟันหน้าไปไหนอะลูก
หักไปเลยครับ
แล้วนะคะอันนี้คือความน่ารักนะคะของน้องวินเนอร์ที่ทำให้เราสดใสกันยามเช้าแบบนี้
ถูกต้อง
อ่ะเห็นบอกว่าเป็นเซียนพระตัวน้อยอยากจะถามน้องวินเนอร์แล้วคุณแม่เลยว่า
อืม
ทำไมอยู่ๆถึงมาชื่นชอบพระแล้วก็กลายเป็นเซียนพระตัวน้อยล่ะคะ
เอ่อเริ่มต้นเลยนะคะคือน้องก็ไม่ได้เป็นเซียนอะไรนะคะ
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ น้องวินเนอร์เนี่ยเขาชอบทุกอย่างที่เป็นเกี่ยวกับศาสนาค่ะ
อ
ไม่
อืม
ืม
ว่าจะพระพุทธรูป
ค่ะ
วัดเจดีย์อะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
ค่ะ
แล้วก็ครอบครัวเนี่ยเออคุณตาคุณยายอาม่าพาไปวัดเขาก็จะแบบชอบไปเดินดูพระแล้ว
อืม
ค่ะ
ก็อยากรู้ข้อมูลอยากรู้เรื่องราวอะค่ะ
อ
ครับ
ตั้งแต่เล็กๆเลยขวบขวบหน่อยๆแล้วก็จะถามตลอดว่าพระอะไรพระอะไร
ืม คือเขาให้ความสนใจเรื่องนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะใช่
อืม
นะคะดูสิขนาดสะพายมาวันนี้เนาะ
ยังเป็นย่ามเลย
เออเหมือนเป็นลูกศิษย์วัดมาเลยน่ารักมากๆเลยแล้วคุณแม่รู้สึกยังไงรู้สึกดีใจหรือว่ารู้สึกตื่นเต้นแค่ไหนที่ลูกชอบอะไรแบบนี้คะ
<laughs>
ตอนแรกก็เออรู้สึกแบบประหลาดใจอะค่ะว่าเอ๊ะทำไมลูกเราถึงถึงถึงมาชอบได้ยังไง
อืม ค่ะ
พอ หลังๆมาก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ พรสวรรค์ของเขา
อ
อ
ที่ว่า
ื
ืม
ม
ชอบในในความสวยงามความงดงามของศาสนา
ค่ะ
ครับผม
แล้วก็อยากรู้เรื่องราวอะไรเพราะว่า คือถ้าเขาอยากรู้พอเราพอเราให้ให้ข้อมูลเขาไปปุ๊บเขาสนใจมากๆ
อ
ครับ
พร้อมที่จะรับฟัง
ืม จำแม่นเลยว่าอย่างนั้น
อืม
ใช่ค่ะ
เถอะนะคะ
แล้วก็แบบเหมือนอย่างตอนกลางคืนนิทานที่คุณพ่อเล่าให้ฟังส่วนใหญ่ค่ะเขาก็จะขอฟังเรื่องเกี่ยวกับ
ครับ ศาสนาอย่างนี้เหรอครับโอ
อ
ศาสนา
้
ื
เช่นเช่นวันนี้เขาจะบอกพ่อว่าขอฟังเรื่องพระพิฆเนศอะไรอย่างเงี้ยค่ะคุณพ่อเขาเรียกคุณพ่อว่าเตี่ยค่ะ
ม ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ครับ
เตี่ยก็จะเอ่อมาเล่าเป็นนิทานให้ฟังเขาก็จะ
อ๋อ
อืม
จดจำ
แล้วคือที่บ้านมีคนที่สนใจในเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยหรือเปล่าคะ
อ๋อไม่ไม่ค่ะ
อืม
ไม่มีใครรู้เรื่องเรื่องเอ่อพระเครื่องหรือ
ครับ
ค่ะ
ว่าอะไรเลย
ก็คือเข้าวัดทำบุญปกติทั่วๆไป
ใช่ค่ะมีโอกาสเราก็ไปทำบุญกันไปถวาย
ครับ
อา
สังฆทานอะไรอย่าง
อุ้ย
อ๋อไม่ใช่แบบว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นเซียนพระอะไรไม่ได้มีเลย
เงี้ยค่ะ ไม่ไม่ไม่มีเลยค่ะ
อย่าง อย่างนี้พอหลังจากที่น้องวินเนอร์สนใจเกี่ยวกับเรื่องพระเครื่องเอง
อ๋อ
คุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนรอบๆข้างนี่ก็ต้องหาข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องพระเพื่อให้ข้อมูลน้องด้วยใช่ไหมฮะ
อ่า ใช่ค่ะ
ก็เลยว่ารู้กันไปหมดทั้งบ้านเลยใช่ไหมคะตอนนี้
ก็ ใช่กงอาม่าก็ต้องต้องต้องคอย
ครับ
ศึกษา
ก็ต้องคอยฟังเรื่องพระจากหลานด้วยนะบางที
<laughs> นะคะก็ได้รับความรู้ไปเลยอ่ะถามน้องวินเนอร์ดีกว่าเห็นว่า
อืม
อธิบายได้หมดเลยเหรอคะว่าแต่ละปางแต่ละละปางเป็นยังไง
ได้ไหมอธิบายได้ไหม
ตื่นยังลูก
พอได้ไหมลูก <laughs> จูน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 
ยังเช้าอยู่อะเนอะยังจูต้องจูนอยู่นะคะอ่ะแล้วน้องวินเนอร์ชอบแค่ไหนคะ
อืม
ชอบมากๆเลยไหมเรื่องแบบนี้
ชอบพระไหม
อ๋อแล้ว
ชอบครับ
แล้วกลับไปไปเล่าให้นอกจากในครอบครัวแล้วไปเล่าให้เพื่อนๆฟังด้วยหรือเปล่าคะ
เราครับ
อ่าแล้วเพื่อนๆชอบไหมคะ
อืม
ชอบครับ
อ
แล้วโตขึ้นน้องวินเนอร์อยากเป็นอะไรครับ
ืม
อยากเป็นพระครับ
ทำไมถึงอยากเป็นพระล่ะ
อืม อ่า
ทำไมครับทำไมถึงอยากเป็นพระ
อยากลบฝันร้ายออกครับ
อ๋อฝันร้ายแล้วหนูฝันร้ายบ่อยเหรอครับ
อยากลบฝันร้ายออก
เออฝันแค่สองวันเอง
โอ้แต่ไม่ชอบ
ครับ
แล้วก็ไม่อยากจะฝันร้ายอีก
ใช่
อืม
อ๋อ
ครับ
ก็เลยศึกษาเรื่อง
ก็เลยต้องบวช
อ๋อเลยต้องบวช
อื
ครับ
โอ้โหเป็นความคิดที่แบบว่า
มโหสุดยอดจริง
แล้วจะบวชแล้วจะบวชไปถึงตอนไหนอ่ะ
แปลกมาก บวชเมื่อไหร่ลูก
จะบวชไปถึงเมื่อไหร่ครับ
เกจิ
โอ
โอ้โหเป็นเกจิอาจารย์เลยเหรอ้เป็นห
โอ้ไม่ธรรมดานั้น
ู
เป็นเกจิเลยเหรอ
แล้วเคยบวชเป็นสามเณรหรือยังคะ
ยังค่ะเพราะว่าอายุยังไม่ถึง
อืม
ไม่ถึง
อ
ค่ะ
อ๋อตอนนี้น้องวินเนอร์อายุกี่ขวบนะครับ
ืม
เพิ่งจะห้าขวบใช่ไหม
ห้าขวบ
อ๋อห้าขวบแล้ว
ครับ
ห้าขวบแล้ว
นะคะ อยู่ปอะไรคะลูกปสองแล้วนะ
ว่าสอง
อยู่อนุบาลสองหนูอยู่อนุบาลสอง
คะ อ้าว แม้ไหนๆเป็นเซียนพระตัวน้อยทั้งทีมารายการของเรา
ครับ
ทายหน่อยได้ไหม พี่ออมขอให้ทายได้ใช่ไหมครับได้เนาะเดี๋ยวให้ดูรูปนะเดี๋ยวมี
ได้ครับ ครับ
อ่ะ
รูปให้ดูนะคะ
อ่ะ เดี๋ยวขอภาพขึ้นเลยฮะภาพขึ้นเลยอ่ะน้องวินเนอร์ดูก่อนภาพนี้
อ่ะภาพขึ้นเลยดีกว่าแล้วถามว่าอันนี้คือพระอะไรอ่ะเนาะ
หลวงหลวงปู่ทวดครับ
หลวงปู่ทวดค่ะ
โอ
โอ้โหถู
อ๋อวัดอะไร
้
กต้องนะคะ
อ่ะ
วัดอะไรคะลูกคุณแม่คะ
วัดช้างให้ครับ
วัดช้างให้
นี่อ่ะในภาพแรกถูกต้องนะภาพที่สองภาพที่สองขึ้นเลย
นี่มีเฉลย อ่ะ
ภาพที่สอง
อันนี้อะไรครับ
หลวงพ่อปานครับ
อ
อันนี้มันืขี่อะไรอยู่นะ
ม
อาจจะขี่ยูนิคอร์นมั้ง
คีย์อะไรครับ
ยูนิคอร์น
<laughs> อุ้ยมียูนิคอร์นด้วยเหรอสมัยนั้น
<laughs> นี่ไก่หางพวงลูกไม่ใช่ยูนิคอร์นนะแหมเล่นมุกกันแต่เช้า หลวงพ่อปานขี่ยูนิคอร์นได้หรอลูก
หรือว่าไปขี่ไก่
อ่ะโอเคไก่นะคะ
แล้วรูปนี้ล่ะครับอ่าพอ
พระพุทธลีลาครับ
อ่
อ๋อก้าวเท้า
อืมอ่ะทีม
า
อะไรเนี่ย
งานอย่าเพิ่งขึ้นเฉลยสิใจเย็นๆ
อ่านะคะ
ให้น้องให้น้องวินเนอร์ทายก่อนอ่ะภาพที่สี่ถัดมาเลย นี่ครับ
อ่า
พระศิวลีครับ
นี่โหเห็นปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคุณ
อืม
อ๋อน้องน้องอ่านหนังสือน้องอ่านหนังสือไม่ออกเหรอคะ
เอาจริงนะเรายังต้องนึกก่อนเลย ครับ
อ๋อ
ยังอ่าน
อ๋อ
ถึงขึ้นเฉลยมาน้องก็อ่านไม่ออกเอาขึ้นได้ค่ะอันนี้
หนังสือ
อ่ะ
อะไรคะ
ครับ
สมเด็จวาขนพรหมครับ
เฮ้ย
อื
ใช่เหรอ
ม
ใช่เหรอใช่ไหม
ใช่ปะ
มีร่องร่องเหมือนฟัน เหมือนฟันกรามแม่ว่าไม่ใช่นะมองดีๆ
อ่า สมเด็จอะไรลูก
เกรดหรือเปล่า
สมเด็จเกชโยครับ
เอ๊ถูก
นี
อ๋อสมเด็จมัน
ต้องค่
่
คล้ายกันใช่ไหม
ะ เออ
ครับ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันนะฮะ
คล้ายๆกันคล้ายๆกันเช้าอยู่เช้าอยู่นะคะเอามีต่อมีต่ออันนี้อะไรคะลูกอันนี้ดัง
อ๋อหลวงสมเด็จวัดปากน้ำครับ
สมเด็จ
ๆถูกต้องนะคะ
อ๋อหลวงพ่ออะไรสร้างเนี่ยหลวงพ่อ
โอ้โหเก่งจริงๆเลย
หลวงพ่ออะไรครับ
อะไร อืมรู้จักไหม
หลวง
ผู้สร้างหลวงปู่อะไรนะ
หลวงปู่เออไม่ใช่หลวงพ่อโสด
อ๋อหลวงพ่อโสด
สดเน
อ่
ไม่ใช่หลวงพ่อโสด
อ๋อ อ๋อ
านะคะ
โอ้โหสุดยอดจริงๆครับ
คุณแม่เลยต้องแบบว่ารู้ไปด้วยเลยนะคะเอายังไม่หมดเอาต่อไปต่อไป
พระขุนแผนครับ
น
โอ้โหดูแป๊บี่เดียวรู้เลยอ่ะ
แวบเดียวเลยเรายังงงอยู่เลยนะคะ
ใช่เรา
อ่ะ
เรายังเห็นไม่แค่รวบรวมเป็นพระเครื่อง
อ่ะค่ะเอาต่อค่ะต่อลูกอะไรลูก
อันนี้มีเหมือนมีกอไก่เลย
อะไรเอ่ย
เหมือนมีกอไก่เลยอะ
มีพระอะไรครับ
พระ
ผซุ้มเปล่าใช่ไหม
พระซุ้มก่อ
นี่พระซุ้มกอถูกต้องค่ะ
โอ้นี่ ภาพ
อ่ะสุดท้ายละสุดท้ายละ เดี๋ยวภาพขึ้นเลยนะคะอ่า
อันนี้สุดท้ายละ
ยากหน่อยยากหน่อยอันนี้
พระ
จูนหัว หน้าอกนุนๆเหมือนช้าง
<laughs> เช้ามาเช้ามาก
จูนก่อนจูนก่อนจูนก่อน
อาจูนิดนึงอ่ะพระอะไรคะลูก
เออพระ
มองจ้องดิ ใช่พระผงไหมแม่ว่าคะ
พระผงสุพรรณครับ
นี
นี
อ๋อใช่ไห่ม
่โหปรบมือให้น้องหน่อยค่ะเก่งมากๆน้องวินเนอร์ค่ะ
สุดยอด เอาจริงก็คือตอบถูกหมดแหละแต่ว่าภาพอาจจะเล็กไปนิดนึงเลยไม่ค่อยได้สังเกตกับรวมกันว่าเช้าไปหน่อย
ถูก ภาพเล็กน้องก็ต้อง เอาเอาเอาเดี๋ยวนี้ค่ะดูยังหาวอยู่เลยนอนตื่นเช้าเหรอคะวันนี้ตื่นแต่เช้าเลยใช่ไหมคะ
อ๋อตื่นตีเออตื่นหกโมงครับ
โอ้
อืมเมื่อคืนนอนกี่โมงครับ
คือนอนสามทุ่มครับ
โอ
อื้ มนี่แหละค่ะเห็นความ
<laughs> ยังสดใสจังเลยอ่ะ
<laughs> เห็นความฉลาดของน้องๆนะคะคือจะบอกว่าคุณแม่เลี้ยงเก่งมากเลยคุณแม่มีเคล็ดลับยังไงให้น้องฉลาดแล้วก็เป็นเด็กที่เก่งน่ารักสดใสแบบนี้ล่ะคะคุณแม่
ครับ อืม
จริงๆแล้วเป็นที่ตัวเขาเองนะคะ
อืม
ตัวเขาเองเขาเขาสนใจในสิ่งที่เราให้ข้อมูลเขาอะค่ะ
อืม
ครับ
แล้วก็แม่ก็ไม่ได้มีอะไรมากเลยค่ะแค่ว่าลูก
อืม
หาหาถามข้อมูลจากเรา
แม่ต้องศึกษา
อืม
เราก็ต้องไปจดข้อมูลที่มันถูกต้องมาให้ลูกเพราะเรา
ครับ
<laughs>
ไม่รู้เรื่องนี้เลยค่ะ
ค่ะก็เลยต้อง
ก็
อืม
เหมือนมาศึกษาด้วยกัน
ใช่ค่ะคือเขาชื่นชอบทางนี้เราก็เลยต้องสนใจกับลูกด้วย
อ๋อ ค่ะมีบ้างไหมคะที่น้องวินเนอร์ดื้อ
ดื้อค่ะตามวัยเลยค่ะ
อืม
ครับ
แต่ว่าจะสงบได้ก็พอบอกว่าวินเนอร์ฟังแม่นะเดี๋ยวถ้าหนูไม่ดื้อแม่จะพาไปวัดเดี๋ยวแม่จะพาไปสังไปถวายสังฆทาน
อ๋อ ลูกคนอื่นเขาบอกว่าถ้าไม่ดื้อแม่จะพาไปเที่ยว
ไปห้างไปห้าง
ทะเลไปห้างไปเล่นของเล่นไปซื้อของเล่นให้อันนี้ไปวัดไปทำสังฆทาน
ใช่ตอนตั้งแต่เล็กๆเลยค่ะไม่กินข้าวงอแงบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวยายเปิดบทสวดมนต์ให้ฟังนะเงียบเลย
โอ
โอ้ยแปลก้จริงๆโอ้เหมือนเขาเกิดมาแบบนี้เลยใช่ไหมคุณแม่แล้วตอนอ่ะก่อนก่อนที่จะมีน้องเนี่ยตอนคุณแม่ท้องคุณแม่มีฝันถึงอะไรอย่างนี้บ้างไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะ ฝันค่ะฝันฝันว่าเออมีมีเด็กอะค่ะ เป็นเด็กแบบ ขาวใสสะอาดแล้วก็แบบหล่อมาเลยนะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
เดินลงมาจากท้องฟ้าแล้วก็มีแสงสืว่างเหมือนพระอาทิตย์อะค่ะ
อ ม
โอ
เดินลงมาทอดลงมาแล้วก็
โอ
้
มาจุงมือเรา
้
ว้าว
โหดีจังเลย
ตอนที่ฝันเห็นนะคะ
นี่ไงอย่างตรงตรงอย่างที่คุณแม่ฝันเลยหล่อขาว
ใช่เลย ค่ะ ค่ะ
มีออร่าออกขนาดนี้
เหมือนพระอาทิตย์เลยค่ะแล้วก็มาจุงมือยังไปเล่าให้พ่อฟังเลยค่ะว่าเนี่
<laughs> อื
ครับ
ม
ยฝันว่าแบบมีเด็กหล่อมากเลย
อืม
อืม
เหมือนพระอาทิตย์เลยเดินมาจุงมือ
มีบุญเนอะคุณแม่เนอะอ่ะน้องวินเนอร์คะน้อง
อืม
ครับ
วินเนอร์มีมีพี่น้องกี่คนครับ
เออ
นึกหน้าเหรอลูก มีพี่น้องกี่คน <laughs> พี่พี่อ้อมให้ช่วยยืมนิ้วนับไหม
วินเนอร์ยังไม่ได้ไปนับที่โรงเรียนเลยครับ
อ๋อ
อันนั้น
อ๋อนั่นเพื่อนครับนั่นเพื่อน
ต้องไปนับ อันนั้นเพื่อนลูกอันนั้นเพื่อน
อันนั้น
มีพี่น้องพี่น้องล่ะ
พี่น้องกี่คน
วินเนอร์มีพี่หรือมีน้องไหม
หนูมีน้องไหมลูก
มี มีแต่น้องหนึ่งคนครับ
เออ
เออ น้องชื่ออะไรครับ
น้องคัสเซอร์ครับ
น้องคัตสึ
น้องทัสเซอร์
เป็นผู้หญิงผู้ชายคะ
ผู้ชายครับแต่หน้าตาคล้ายๆผู้หญิงครับ
อ๋อ
หน้าหวานหน้าหวาน
หน้าหวานหน้าหวานวันนี้เห็นว่าน้องมาด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมคะเห็นว่าตัวเล็กๆแบบนี้นี่น้องมีการทำบุญสร้างพระพุทธรูปด้วย
อืม
ใช่ไหมคะคุณแม่เป็นพระพุทธรูปอะไร
ใช่ค่ะ
ยังไงครับ
คะ
อธิบายดิอธิบายหนูไปสร้างไว้ที่ไหน
ผมไปสร้างไว้ที่ไหน
ที่วัดวิมลภาวนารามครับ
ครับผมอืม
ที่ไหนครับลูก
ที่จังหวัดไหน
อ๋อ
จังหวัดไหนครับ
ใกล้ๆบ้านนี่แหละครับ
อ้าวแล้วบ้านหนูอยู่จังหวัดอะไรคะ
อ๋อบ้านนี่อยู่ปทุมครับ
อ๋อ
ปทุมนี่
หลวงพ่ออะไรนะหลวงพ่อของหนูใช่ไหม
<laughs> หลวงพ่ออะไรคะ
หลวงพ่อศรีสุโธภาวนาเออ
เออ
หลวงพ่ออะไรอะ
<laughs> ศรีสุทธาลูก
หลวงพ่อศรีสุทธาภาวนาวิมล
อื
เออ
อ๋อ
มโอ้โหเก่งอะ
ใหญ่ไหมใหญ่ไหมที่หนูไปสร้างไว้
องค์ใหญ่องค์ใหญ่แค่ไหนลูก
เออใหญ่
สี่สิบนิ้วไหม
สี่สิบนิ้ว
โอ
โอ้
โอ้ใหญ่เลยใช่ไหมองค์ใหญ่
้
ใช
เลยใช่ไหมฮะใหญ่กว่าน้องวินเนอร์
่แต่
ครับ
อีกเนาะ
ต้องขอบคุณต้องขอบคุณแฟนคลับหนูด้วยนะขอบคุณ
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
แฟนคลับ
อ่ะอยากจะขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมที่ที่ร่วมกันสร้างพระพุทธรูป
ที่
ขอบคุณใครคะ
ขอบคุณทุกๆคนเลยนะคะเอาไหว้สวยๆเหมือนดอกบัวก่อน
ขอบคุณครับ
อ๋อ
นี่
น่ารักเนอะคุณเห็นแล้วอยากมีลูกชาย
ใช่ เอาอีกสักคนไหมฮะ
<laughs> เดี๋ยวกลับไปก่อนนะคะ โอ้คุณผู้ชมค่ะน่ารักจริงๆนี่คือความน่ารักสดใสของน้องวินเนอร์นะ วันนี้อาจจะยังไม่ค่อยตื่น
ครับ
แต่ขนาดยังไม่ค่อยตื่นนะ
อืม
เรายังเห็นความน่ารักก็ความฉลาด
ถูกต้อง และความสดใสของเด็กน้อยคนนี้ด้วยนะเอางี้ดีกว่าน้องวินเนอร์น้องวินเนอร์มีช่องทางในการให้แฟนคลับติดตามน้องวินเนอร์ไหมครับมีช่องทางไหนบ้างเอ่ย
มีไหม
มีครับ
ช่องทางไหนบ้างครับ
เพจหนูชื่อเพจอะไร วินเนอร์อะไรนะ
วินเนอร์เจอนี่ครับ
วินเนอร์เจอร์
อ๋อ
อืม
นี่นะคะอ๋อ
มี YouTube ด้วยนะมีช่อง
อ่ะ YouTube ชื่อว่า
YouTube
ด้วย
อะไรครับ
ปะคะ
YouTube
ก็วินเนอร์เจอร์นี่เหมือนกันนะ
คอนเสิร์ตเจอนี่เหมือนกัน
เอ๊
เออ
นะครับ
ะ
และแล้วยูทูบในช่วงโควิดเนี่ยก็คือเป็น เติมมีเขียนว่าโควิด
อ๋อ
อืม
ใช่
โควิดกันเหรอ
ใช่
<laughs> น่ารักมากนะคะเอาก็ฝากติดตาม
อืมเพื่อเป็น ใช่แล้ว
ช่องทางของน้องวินเนอร์ด้วยนะคะน้องวินเนอร์มีแฟนคลับเยอะไหมคะตอนนี้
เยอะไหม
กี่คนลูก
เยอะครับ
เอ้
นี่
ยดีใจไหมคะ
เข้าใจครับ
มีคาถาประจำตัวมาฝากพี่ๆไหม
มีคาถาไหมเออ
มีไหม
ขอหน่อยสิอะไร
ดีครับ
อ่ะว่าไงบ้างครับ
คะ
เออ
โอเคครับ
อ่ะอ่ะมันต้อง
โอเคครับ
ขอครับ
เต้นไหมต้องเต้นไหม
เอาลุกขึ้นมาเลยลูก
<laughs>
<laughs> อ่ะขอหน่อยคาถาประจำตัวของน้องวินเนอร์
ไหนคาถาประจำตัวหน่อย
โอ้นาสวัสดีปฏิเทเทนะสวัสดียาปฏิเทเทคือปฏิโทปฏิเกยเกยเกย
เอ้ย มีกุ้ยกุ้ยกุ้ยด้วยเหรอ อันนี้เอาไว้ทำอะไรคะลูก
ครับ อันนี้ไว้ป่าผีครับ
ปราบผีเหรอแล้วเราเคยเจอผีไหมคะ
เออ ไม่ค่อยเจอครับ
อื
อืม
ม
ใช่เพราะว่าประเทศไทยไม่มีจริง
อ๋อไม่มี
ชอบดูผี
อ๋อชอบดูถ้าผีมาก็ร้องเพลงนี้เลยนะลูกป่าผี
โอ้
โอเคครับ
ปฏิเทกุยกุยกุยนี่นะคะ
ครับ
โอเคอย่าลืมจำไปใช้กันนะคะคุณผู้ชมค่ะ
อ่ะไปดูเวอร์ชันเต็มกันได้นะที่ทาง YouTube ของของน้องนะครับรวมถึง
ค่ะ
Facebook เองก็สามารถเข้าไปติดตามผลงานของน้องวินเนอร์กันได้ด้วยนะครับโหต้องบอกเลยว่าวันนี้เช้านี้สดใสมากๆเลยที่น้องวินเนอร์แล้วก็คุณแม่นะครับมาบอกเล่าเรื่องราวดีๆแบบนี้แล้วก็พามาแบบได้เจอความสดใสแบบนี้ด้วยขอบคุณทั้งสองท่านมากเลยนะครับขอบคุณมาก
ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
อ่ะคุณผู้ชมครับ
ค่ะ